สวัสดีครับผมชูก้า อี พี นี้เราก็จะมาพูดถึงดาวศุกร์กันนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่รู้ตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับ ให้เรามองไปทางทิศตะวันตกนะครับ ถ้าหากเรามองไปนะครับแล้วมีดาวที่สว่างกว่าเพื่อนนะครับ นั่นก็คือดาวศุกร์นะครับ เมื่อหลายพันล้านปีก่อนนะครับ นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าดาวศุกร์อาจจะมีสภาพเหมือนกับโลกนะครับ ดาวศุกร์นั้นถูกจัดเป็นดาวที่สว่างเป็นอันดับที่สามนะครับ รองจากดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์นะครับ สำหรับขนาดของดาวศุกร์นะครับ ขนาดของดาวศุกร์นะครับ มีขนาดที่ใกล้เคียงกับโลกนะครับ บางครั้งก็ถูกเรียกว่าเป็นน้องสาวของโลกนะครับ บรรยากาศของดาวศุกร์นะครับ จะประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ดาวศุกร์นั้นถูกปกคลุมไปด้วยชั้นเมฆนะครับ และนี่ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวศุกร์นั้นสว่างอย่างมากนะครับ เพราะว่าได้สะท้อนกับแสงดวงอาทิตย์ ส่วนอุณหภูมิของดาวศุกร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่มีความฝันว่าอยากไปอยู่ดาวศุกร์นะครับ คิดดีๆก่อนนะครับ สำหรับเรื่องที่แปลกของดาวศุกร์นะครับ ดาวเคราะห์ดวงอื่นโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีนะครับ แต่ดาวศุกร์นั้นโคจรเกือบจะเป็นวงกลมมีความเยื้องเป็นศูนย์กลางนะครับ ดาวศุกร์จะหมุนรอบตัวเองนานกว่าโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ คือหนึ่งวันนานกว่าหนึ่งปีนะครับ ดาวศุกร์จะโคจรรอบตัวเองต้องใช้เวลา สองร้อยสี่สิบสาม วันนะครับ ในขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ต้องใช้เวลา สองร้อยยี่สิบห้า วันนะครับ นับว่าดาวศุกร์นั้นหมุนรอบตัวเองช้ามากเลยนะครับทุกคน ซึ่งเรื่องที่แปลกของดาวศุกร์นะครับ ตัวดาวศุกร์นั้นจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ในขณะที่ดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดนั้นจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับ โดยปกติแล้วบริวารดาวฤกษ์นะครับ ก็มักจะหมุนในทิศทางเดียวกันกับดาวแม่นะครับ หรือว่าในอดีตแล้วดาวศุกร์นั้นถูกแรงกระแทกจากวัตถุอื่นนะครับ ทำให้การหมุนนั้นเปลี่ยนไป การเคลื่อนที่ของดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์จะเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวศุกร์นั้นหมุนสวนทางกับดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับ และยังหมุนสวนทางกับการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์อีกด้วยนะครับ อีกอย่างที่ทำให้ดาวศุกร์นั้นต่างจากเพื่อนนะครับ ก็คือชื่อนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันแปลกตรงไหนนะครับ ชื่อของดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะนะครับ จะถูกตั้งขึ้นตามชื่อเทพเจ้าในความเชื่อของชาวกรีกนะครับ ดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับ จะถูกตั้งชื่อเป็นเพศชายนะครับ ยกเว้นเพียงดาวศุกร์นะครับ เป็นเพศหญิง ดาวศุกร์นะครับ ถูกตั้งชื่อตามเทพีแห่งความรักและความงามนะครับ ซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับ เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่สว่างสดใสที่สุดนะครับ นักดาราศาสตร์ในยุคก่อนนะครับ ได้สันนิษฐานว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ต้องสวยงามอย่างแน่นอน แต่แท้จริงแล้วมันกลับมีสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สามารถเพิ่มเติมความรู้ได้นะครับ ถ้าหากผมพลาดตรงไหนไปนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ